ทหารไทยจัดบิ๊กคลีนนิ่งชุดใหญ่ค่ะทำลายคลังอาวุธเสบียงเขมรไม่เหลือซากสถานการณ์การสู้รบในขณะนี้ยังคงตึงเครียดอย่างหนักฝั่งชาวบ้านเขมรชาวบันทายมีชัยแห่อพยพหนีด่วนหลังเสียงปะทะชายแดนทวีความรุนแรงบรรยากาศบนถนนสายหลักในจังหวัดบันทายมีชัยเต็มไปด้วยรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ที่เคลื่อนตัวหนาแน่นออกจากพื้นที่สภาพการจราจรที่ติดขัดและความโกลาหลที่เกิดขึ้นสะท้อนถึงสถานการณ์ที่ยังไม่น่าไว้วางใจในพื้นที่อย่างชัดเจน
ច្រើនណាច្រើនណាថ្ងៃនេះ បន្ទុះមិញផ្អើសពើលូនលើកនេះបាក់ដូចបាក់ទឹកបាក់កណូតចឹងបងប្អូន។
ขณะที่ทางเพจเดชานฤนาถค่ะได้รายงานว่าสายข่าวรายงานว่าเริ่มบิ๊กคลีนนิ่งในบางจุดกันแล้วเดี๋ยวตัวเลขประมาณการค่อยไปว่ากันทีหลังแต่ที่แน่ๆมีทยอยหามกันกลับบ้านไปทำพิธีทางศาสนาถ้าบอกตัวเลขก็จะอึ้งกันเลยตอนนี้ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอนแผ่นดินก็ไหวสั่นสะเทือนไปหมดจากไข่ของฝูงบินของเราที่ระดมปล่อยออกไปถี่ยิบขึ้นจนเห็นผลชัดเจนเพราะแม่นยำมากตอนนี้อยากเห็นหน้าคนขับเครื่องบินรบแล้วว่าสู่เจ้าเป็นภัยก็คือแม่นแท้ขณะที่ทหารเขมรบางส่วนก็ถึงกับผวาเลยค่ะเมื่อเพื่อนหลายคนโดนไทยเสิร์ฟหนักแบบเข้าเป้าทุกดอกขณะที่ทหารกัมพูชาชุดหนึ่งค่ะได้ย้อนกลับเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ซึ่งเดิมเป็นจุดประชุมวางแผนของกองร้อยหลังจากทั้งหมดต้องเร่งอพยพหลบหนีก่อนจะถูกโจมตีด้วยอาวุธปล่อยจากอากาศยานไทยจนสิ่งปลูกสร้างพังยับทั้งหลังภายหลังปฏิบัติการของฝ่ายไทยสิ้นสุดลงพวกเขาจึงกลับเข้ามาสำรวจความเสียหายอย่างละเอียดพร้อมให้ข้อมูลกับสื่อท้องถิ่นว่ารู้สึกเสียดายอย่างมากเพราะสถานที่แห่งนี้ถูกใช้เป็นทั้งจุดประชุมวางแผนยุทธการและเป็นที่พักของกองกำลังพลมาตลอดหลายเดือนค่ะ